คั่วใส่กุ้งจ่อมครับพี่น้อง เอาแบบเหลืองๆ หอมๆ ไปโลด ของแซ่บของแซ่บ สูตรเพชรทองใสได้นี่เด้อ จากคั่วข้าวคั่วเสร็จแล้วก็มาตำพี่น้องเอ้ย บ่ได้ตำมุ่นเด้ครับ ตำพอมันหักๆ แตกๆ นี่ก็พอแล้ว หลังจากหมักน้ำปลาคืนหนึ่งแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาเอาข้าวคั่วใส่ครับพี่น้องเอ้ย ถึงเวลาขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ นี่ข้าวคั่วครับผม สูตรนี้สูตรเพชรทองใสเลยครับเด้อ เบิ่งข้าวคั่วพี่น้อง ใส่ไปเลยครับผม คักแท้วะ นะครับ แล้วก็โคนแล้วพี่น้องเอ้ย โคน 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 เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วครับพี่น้อง เอาให้เบิดซะ นี่ ต้องไว้ มันจังสีหอม ข้าวคั่วนี่หอมห่วยๆ เนาะ เสร็จแล้วครับพี่น้องเอ้ย เหลือแต่แพ็คเข้ากระปุกแล้วบัดนี้ เสร็จแล้วครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้าย กุ้งจ่อมสูตรเพชรทองใส